อยู่ด้วย
นี่ไงอยู่เลยด้วยแล้วเดี๋ยวพี่ต้องเอาน้องห้อยก่อนนะ
อยู่ด้วยนะครับข้างหลัง
ครับผม
อยู่ด้วยนะครับไม่ไหว
ทำไมอ่ะ อ๋ออยู่ด้วยนะครับข้างหลัง แล้วหนูไม่ไปคนเดียวล่ะลูก ทำไมล่ะคะ โอเคนั้นหนูจับตรงนี้ไว้สองข้างเนาะเดี๋ยวพี่เกาะข้างหลังไปนะคะ
อยู่นิ่งๆนะลูกอยู่นิ่งๆนะ
ครับผม ครับผมแต่หนูต้องเกาะไปด้วยนะคะ ไม่ปล่อยแล้วเราจะไปยังไงล่ะลูก เล็กกว่านี้เขาก็ไปมาแล้วค่ะคนเดียว
หรอ
ใช่
เอาเขากลัวป่าวะ
ขวบครึ่งเองพี่ไม่กลัวเพราะเรามีพี่สตาฟอยู่ฝั่งนู้น พี่มาเลยค่ะ <laughs> พี่ตกใจ
เออตกใจดิ
<laughs> วิธีหลอกของหนู <laughs> สองมือนะคะ โอเคเดินเลยค่ะ นั่งลงค่ะ หย่อนขาลงด้านล่างเลย พร้อมนะคะ
ครับผม
ตากันมาคนเดียวเลยด้วย
เก่งมากลูก
เพราะไหมครับ
บังคับยาก โดนโดนหลอกให้มาคนเดียว
โอเคเดินไปเลยครับ
พอแล้วนะรอบเนี้ยพอแล้วนะลูก
รอบเดียวเหรอ
<laughs> รอบเดียวพอแล้ว
เออ
พอแล้วป้าจะจ่ายเป็นรายวันแล้วเนี่ย
ไม่ปอดแหกเลย
ไม่ปอดแหกแล้วใช่ไหม
มาก็อยู่ด้วยดิ มาไปพร้อมกันนะ
ได้ครับ
อืม
เดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ออกัสด้วยครับ
เอากันไม่ปอดแหก
โอเคพี่นับหนึ่งสองสามหนูกระโดดขึ้นนะหนึ่งสองสามกระโดดปึ๊บ
ปุ๊บ โอ้โหเก่งมากจับดีๆนะลูก
ที่เหมือนเดิมจับเหมือนเดิม
จับที่เดิมนะครับ
ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ใช่นี้
ที่รัก นั่นแหละโอเค
ไปเลยครับ
ไปเลยนะครับโอเคนะครับ
ดูเงา
ไป
ไปเลยนะครับ
ไปเลยครับ ยกขาด้วยครับ
ไปเลยครับ ขาไว้ครับ โทษครับพี่
ยิงเข้ามาครับ
พอดีจับกล้องอยู่
ไม่เป็นไรครับ
สนุกไหมครับลูก
สนุกเอาอีก
พอแล้ว พอแล้ว